วันนี้จ๋าจะพามาเปิดกรุกระเป๋าแบรนด์ Stella McCartney ค่ะ สวัสดีค่ะ มาเจอกับ Jajah Veganerie นะคะ อย่างที่รู้นะคะว่า Stella McCartney เป็นดีไซเนอร์แบรนด์ที่รักโลกค่ะ ก็คือที่เราเห็นเนี่ยจะไม่ใช่หนังแท้นะคะ เป็นหนังสังเคราะห์ที่เขาคิดค้นขึ้นมา ทำจากวัสดุต่างๆ มากมายที่ล้ำมากๆ สุดท้ายก็ดีต่อสัตว์ ก็ดีต่อสิ่งแวดล้อมด้วย ส่วนตัวจ๋าเป็นวีแกนก็คือไม่ทานเนื้อสัตว์ ไม่ทานไข่นมเนย ทานอาหารจากพืช หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทานมาได้ สิบ ปีแล้วนะคะ ตอนหลังเราก็ไม่ได้ใช้กระเป๋าหนังสัตว์หนังแท้ไปด้วย อันนี้ก็แล้วแต่คนเนาะ แต่พอดีเรามาทางนี้แล้วค่ะ แล้วก็สบายใจ พอไม่ใช้หนังแท้นะคะ ในตลาดมันจะเป็นพวก พี วี ซี พี ยู แคนว่ากระเป๋าผ้าไปเลย ส่วนตัวจ๋าก็ทำงานเป็นผู้หญิงที่ชอบแฟชั่นแต่งตัวด้วย เจอคนออกงาน เราก็อยากได้กระเป๋าที่มันเป็นดีไซเนอร์แบรนด์ อยู่กับลุคเราได้หลายๆลุคทนทานด้วย Stella McCartney นะคะ เป็นดีไซเนอร์แบรนด์จากประเทศอังกฤษผลิตในอิตาลี เจ้าของคือคุณ Stella McCartney เป็นลูกสาวของ Sir Paul McCartney ที่เป็นวง The Beatles นะคะ พอดีว่าทางครอบครัวเขาก็ทานวีแกน vegetarian กันธุรกิจที่เขาทำก็เลยกลายเป็นแฟชั่นที่จะไม่ใช้หนังสัตว์ เหมือนปฏิวัติวงการแฟชั่นไปเลยค่ะ และสโลแกนที่ชอบของแบรนด์เขานะคะ คือคำที่บอกว่าเราสวยแฟร์ได้อะโดยที่เราไม่ต้องยุ่งกับสัตว์ วัสดุของเขานะคะ จะเป็นนวัตกรรมใหม่ตลอดเลย ให้มันเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ใบแรกที่จะมารีวิวนะคะ เป็นใบที่ใช้บ่อยที่สุดทุกคน สภาพเลยอาจจะแบบ นิ่มๆไปบ้างนะคะ ใบเนี้ยดูเหมือนจะเล็กแต่จุของได้เยอะมากนะคะ น้องเขาจะมีฐานกว้างแบบนี้ แล้วตัวเนี้ยมันเป็นคลัชถือออกงานได้เลย หนีบอย่างนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะแบบ cross body ก็ได้ เขาจะมีสายให้ด้วย อ่า นี่เลยค่ะ เป็นผ้าที่เขาทำมาจากขวดพลาสติกรีไซเคิลนะคะ ก็จะเป็น lining ของกระเป๋า ต่อไปนะคะ เป็นรุ่น Tiny Tote Bag ตัวเนี้ยก็เป็นตัวที่เพิ่งได้มาแล้วก็ชอบมากเลย มันจะมีความเป็นลูกคุณนิดๆ เพราะว่ามันสะพายแบบห้อยข้อมือแบบนี้ก็ได้ ก็จะดูแบบเป็นผู้หญิง feminine ขึ้น นี่ก็เป็นอีกใบนะคะที่จะใช้บ่อย เพราะว่ามันใส่ของที่จำเป็นได้เกือบครบนะคะ สามารถใส่กระเป๋าตังค์ใบสั้นได้นะคะ ต่อไปนะคะเป็น mini bag รุ่นใหม่ค่ะ บอกเลยว่าใช้น้อยมาก เพราะใส่ของได้น้อยจริงๆทุกคน เอาจริงไม่ค่อยได้ใช้อะมันใส่มือถือเครื่องเดียวก็เต็มแล้ว ใบนี้จะว่าเหมาะออกงานนะคะ หรือคนที่อยากถือเก๋ๆ ไม่เน้นความจุแต่เน้นความสวยเนี่ยเหมาะนะคะ เพราะสวยจริง ทุกใบของเขาจะมีสายโซ่มาให้นะคะ ถอดไม่ได้ถ้าอยากเก็บก็เก็บในกระเป๋าเอาค่ะ ต่อไปนะคะเป็นตัว wallet cross body แนะนำว่ากระเป๋าตังค์เนี่ยไม่ต้องใส่นะคะ ให้ใส่เป็น card holder แบบนี้แทน ตัวนี้ก็เหมาะกับพวกงานแต่งนะคะ หรืองานที่เราไม่ต้องพกของเยอะนะคะ ก็คือเน้นความสวยของกระเป๋าไปเลย ต่อไปเป็นกระเป๋าสตางค์นะคะ ตัวเนี้ยชอบมากทุกคนคือกระเป๋าไม่หนักเลย แล้วก็จุได้มากกว่าที่คิด ใส่เหรียญได้ด้วยค่ะ นี่ แล้วก็ใส่แบงค์ได้ ใส่การ์ดได้เยอะเลยค่ะ ตัวนี้น้ำหนักเบาด้วยนะคะ ต่อไปนะคะเป็น shopping bag ค่ะ ตัวนี้คือจุมากทุกคน แล้วก็กระเป๋าเบาค่ะ ไม่มีโซ่นะคะ เป็น canvas กับหนัง เหมาะกับไปช้อปปิ้ง ไปทะเล อ่ะใบสุดท้ายนะคะของวันนี้จะเป็นตัว logo bag ค่ะ ตัวนี้มันจะทำมาจาก canvas แล้วก็หนังของเขานะคะ เลยน้ำหนักจะเบาทุกคน แล้วมันก็จะดูลุคชิลๆสปอร์ตนะคะ แต่ตัวนี้จับว่าหนังมันลุ่ยง่ายไปหน่อยถ้าเทียบกับรุ่นอื่นเนาะ ช่วงนี้เลยไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ อันนี้เหมาะกับเวลาไปทริปแบบชิลๆอะค่ะ ใส่กับรองเท้าผ้าใบคือสวย สุดท้ายนะคะ เป็น accessory ก็คือแว่นตากันแดด ตัวเนี้ยบอกเลยว่าจ๋าชอบมาก แล้วก็มันกลายเป็น iconic look ของเราไปแล้วนะคะ ที่สำคัญคือมันไม่หลุด เคยใส่วิ่งก็อยู่ค่ะ อันนี้ก็เลยเป็นสิ่งที่ซื้อมาแล้วใช้คุ้มมากๆนะคะ จบแล้วนะคะสำหรับรีวิวกระเป๋า Stella McCartney หวังว่าจะเป็นไอเดียและเป็นประโยชน์กับคนที่สนใจ หรือกำลังตัดสินใจจะซื้อนะคะ แบรนด์นี้นะคะก็เหมาะกับคนที่ชอบแฟชั่น หรือคนที่อยากหากระเป๋าแบรนด์ดีๆสักใบ ที่ดีต่อโลกดีต่อสัตว์ด้วย แบรนด์นี้ก็ตอบโจทย์ค่ะ พอดีกระเป๋าเป็นดีไซเนอร์แบรนด์ราคาอาจจะค่อนข้างสูง ส่วนตัวจ๋าเลยจะเลือกใบที่จ๋าได้ใช้จริงๆ ทั้งสีและขนาด เพราะว่าเวลาซื้ออยากให้มันอยู่กับเราได้นานๆนะคะ คุ้มค่า รวมถึงการดูแลรักษาด้วย คือให้ดูแลน้องเขาดีๆค่ะ จะได้อยู่กับเราได้นานๆ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้จ๋าด้วยนะคะ ถ้าใครชอบใบไหนหรือมีคอมเมนต์อะไรมาพูดคุยกันได้ด้านล่าง หรือใครอยากให้ทำเรื่องอะไรคอมเมนต์กันมาได้ แล้วเจอกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ